สามก๊กไม่ได้มีแค่เรื่องรบราฆ่าฟัน แต่ซ่อนบทเรียนล้ำค่าเรื่องการวางแผนและการตัดสินใจ ลองคิดดูสิ ขงเบ้งวางกลยุทธ์แต่ละครั้ง คิดละเอียดรอบคอบ มองการไกล ไม่ใช่แค่ชนะศึกตรงหน้า แต่ต้องมองถึงผลระยะยาว ท่านคิดว่าแผนนี้จะสำเร็จไหม เล่าปี่ถามอย่างกังวล ข้าพระเจ้าคำนวณแล้ว โอกาสสำเร็จมีสูง แต่ต้องไม่ประมาท ขงเบ้งตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคง การตัดสินใจที่เด็ดขาดก็สำคัญ โจโฉตัดสินใจบุก แม้จะรู้ว่ามีความเสี่ยง เพราะเล็งเห็นโอกาสที่จะได้เปรียบ ถ้ามัวแต่ลังเล โอกาสก็หลุดลอย แต่ไม่ใช่ทุกการตัดสินใจจะถูกต้อง บางครั้งสุนกวนก็พลาด เพราะเชื่อใจคนผิด ทำให้เสียเมือง เสียคน เพราะฉะนั้นเลือกคนให้ถูกสำคัญกว่าเลือกทำเล จำไว้ว่าการวางแผนที่ดีคือการมองให้รอบด้าน การตัดสินใจที่ดีคือการชั่งน้ำหนักผลได้ผลเสีย และที่สำคัญที่สุด อย่าประมาท และจงเรียนรู้จากความผิดพลาดเสมอ